เอฟ ซี แฟนคลับน่ารักมากๆเลย ลูกชายแห่งชาติของเรา อ้วนวันอ้วนนะคะอ้วนดวงใช่ไหมเอ่ย <laughs> น่ารักนะคะภาพที่น่ารักนะคะ ลูกชายนะคะ กับหนูน้อยนะคะไรอันรักเด็กนะคะ <laughs> ถ้าเป็นนางงามเขาเรียกว่านางงามรักเด็กนะคะ นี่ลูกชายแห่งชาติ พี่ชายที่แสนดีรักเด็กนะคะ น่ารักนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดเลยนะคะ คุณไรอันกาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ <laughs> คุณหนูที่น่ารักของแม่แม่พ่อพ่อนะคะ น่ารักที่สุดนะคะ น่ารักนี่ ไม่มีใครปานนะคะ น่ารักที่สุดเลย น่ารักทุกคนนะคะ น้องๆศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ วันนี้นะคะ เอ็นยาหายใจไม่ออกใช่ไหมเอ่ย มีคนแซวว่าไงนะคะ ขอบคุณนะคะที่นี่ลูกทุ่งนะคะ ขอบคุณครับที่นี่ลูกทุ่งนะคะ ลูกชายบอกนะคะ มี น้องไรอันอุ้มเด็กมีคนแซวค่ะ ลั่นถามว่าลูกใครวะ <laughs> น่ารักนะ ลูกใครหว่าใช่ไหมเอ่ยนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ น่ารักมากๆ ยิ้มหวานๆนะคะ รอยยิ้มที่สดใสค่ะ ขอบคุณที่นี่ลูกทุ่งที่ลงข่าวน้องอุ้มน้องค่ะ น่ารักมากเลย น่ารักที่สุดเลย <laughs> น่ารักมากๆ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ดูไปยิ้มไปนะคะ ไม่มีอะไรเท่าคนน่ารักเนาะ จิตใจก็น่ารักค่ะ เป็นคนที่น่ารักมากๆเลย คุณหมอกาจบัณฑิตขวัญใจแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ <laughs> คุณหมอกาจบัณฑิตของเรา ไม่รู้จะน่ารักไปถึงไหนนะคะ น่ารักที่สุดเลย <laughs> วันนี้ลูกชายมีงานนะคะพ่อพ่อแม่แม่ ลูกชายแจ้งมาวันนี้พบกันที่งานลอยกระทง วันนี้พบกันที่งานลอยกระทงวัด บัวขวัญ พระรามหลวง พระอารามหลวง ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ พบกันนะครับไรอันกาดบัณฑิตนะคะไรอันไม่หมดหนี้ไรอัน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ข่าวดีของลูกนะคะ รวมความน่ารักนะคะแม่ลำดวนบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะครับนะคะ คุณป้าโบ สันสันบอกว่ามาลัยล้นคอล้นหลามเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ น่ารักที่สุดเลย เดินทางปลอดภัยมาลัยล้นหลามสุขภาพแข็งแรง สวัสดีวันเสาร์เช้าวันใหม่ขอให้มีชัยทำสิ่งใดขอให้ลุล่วง สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ รวมความน่ารักของลูกนะคะ แล้วก็ความโชคดีมีงานเข้ามาตลอดนะคะ ลูกชายของแม่แม่ลูกชายแห่งชาติไรอันกาดบัณฑิตนะคะ เจ้าหนูของเราคุณหมอกาดนะคะ คุณหมอนะคะทำไมถึงนะคะ เรียกคุณหมอก็เพราะว่าคุณหนูนะคะทำให้แม่แม่มีความสุขนะคะ เมื่อเรามีความสุขเราก็ไม่มีโรคมีภัยนะคะ แต่วันนี้แอดยาเป็นหวัดนะคะ <laughs> เป็นมาหลายวันแล้วนะพยายามสู้กับหวัดนะคะ แต่วันนี้ก็หนักเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะลูกชายแม่อัง พอตายแล้วก็ แม่ๆทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะน้ำปลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ